สุนทรพจน์ของ Sanguinius ตัดมาจากหนังสือ Echo of Eternity สถานการณ์บนเทอร่าในตอนนี้เลวร้ายอย่างหนัก พวกเขาสูญเสียแนวป้องกันอย่างหนักหน่วง เหล่าผู้ป้องกันที่เหลือล้วนต่างถอยมาที่ประตู Eternity Gate หากแนวรับนี้แตกพ่ายไป พระราชวังหลวง เทอร่า และองค์จักรพรรดิย่อมไม่มีทางขัดขวางพวกมันต่อไปได้ Sanguinius เองก็รู้เรื่องนี้ดี เขาต้องปลุกกำลังใจของทุกคนให้กลับมาอีกครั้งให้ฮึกเหิม ในการรบครั้งสุดท้ายที่ดูเหมือนจะไม่มีทางชนะในครั้งนี้ วาจาของ Sanguinius จากนำพาผ่านทุกกำแพงที่สูงนับกิโลเมตร ไปสู่ผู้ฟังทุกคนผ่านอุปกรณ์ส่งสัญญาณของทั้งเซิร์ฟเวอร์สกลและโดรนของเหล่าแมคคานิคัส เหล่าทหารต่างมายืนรวมกลุ่มรอบๆเครื่องรับส่งสัญญาณ เพื่อร่วมเป็นประจักษ์พยานของคำแถลงจากไพรมาร์คเหล่าผู้ปกป้องแนวรบแห่งเดลฟิกนับร้อยล้านจากทุกที่ของอิมพีเรียมที่กำลังลุกเป็นไฟ ล้วนต่างมาฟังเสียงของเทวทูตผู้ยิ่งใหญ่ ทั้งหมดล้วนต่างเห็นเขา แม้ถ้าพวกเขาจะอยู่ไกลเกินกว่าระยะสายตา หรือจากเครื่องฉายภาพสามมิติ ทั้งหมดก็ล้วนได้ยินเสียงของเขา แม้ว่าจากระยะไกลสุดก็จะได้ยินเสียงผ่านเครื่องส่งสัญญาณลอยได้ก็ตาม เหล่าแมคคานิคัสล้วนต่างคาดหวังถึงวาจาที่จะสร้างกำลังใจ เขานั้นรู้ดีว่ามันน่าจะจืดชืด แต่สำหรับเหล่ามนุษย์นั้นมันต่างออกไป ซึ่งพวกเขาล้วนต่างได้รับผลของวาจาของไพรมาร์กมากกว่าของพวกตัวเอง ซึ่งมีผลต่อการรบที่สำคัญยิ่ง แต่นี่ไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาหรือที่ใครหลายคนคาดคิดว่าจะได้ยิน ข้าไม่ต้องการที่จะจักอยู่ที่นี่ Sanguinius เริ่มเอ่ย ข้าไม่ต้องการเวลาในปัจจุบันแบบนี้ และข้าอยากให้อนาคตที่ตามมามันจักดีกว่านี้ พวกเราเน่ะล้วนต่างยืนหยัด ขัดขวางพี่น้องชายหญิงของเราเอง หลังของเราชนฝาประตูนิรันดร์และนี่ไม่ใช่การต่อสู้ที่พวกเราจะชนะได้ข้าขอบอกได้เลย หากพวกท่านล้วนอยากรู้ว่าตนเองจักสิ้นชีพเยี่ยงไร บัดนี้พวกท่านคงรู้กันหมดแล้ว พวกท่านจะถูกสังหารตรงกำแพงสุดท้ายที่กั้นขวางระหว่างความหวังและความสยองขวัญ พวกท่านจะถูกนอนอยู่ที่นี่ ไม่มีผู้ใดได้ฝังล่าง และได้มองเห็นท้องฟ้าที่กำลังจะลุกเป็นไฟ และเมื่อตรงนี้ถูกตีแตก เทอร่าจักแพ้พ่าย และข้าสามารถบอกพวกท่านได้เลย เราไม่สามารถยืนหยัดตรงกำแพงนี้ได้อย่างแน่นอน พวกท่านย่อมเห็นอยู่แล้ว พวกมันล้วนมีจำนวนมหาศาล พวกเราเหลือกันแค่เพียงหยิบมือ เราอาจจะยันได้เป็นสัปดาห์ถ้าเราสามารถทำสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ แต่สิ่งที่เป็นไปได้มากที่สุด คือเราล้วนน่าจะสิ้นชีพกันหมดภายในสามวันด้วยซ้ำ บางที วาจาของข้าอาจทำให้พวกท่านตกใจ หรือทำให้พวกท่านหวาดกลัว แต่ข้าจะไม่โป้ปด ไม่กับพวกท่าน ไม่กับพวกท่านที่ผ่านการรบมากกว่าสองร้อยกว่าวันแห่งความตายเพียงเพื่อมาอยู่ที่ตรงนี้ ข้าล้วนเห็นใบหน้าของพวกท่าน และเห็นว่าสงครามครั้งนี้พวกท่านต้องจ่ายกันไปมากแค่ไหน ข้านั้นได้ไปทุกที่ของสนามรบที่พวกท่านได้รอดกลับมา และยืนหยัดที่นี่ในการรบครั้งสุดท้าย บัดนี้เจ้า War Master เสนอพวกท่านเพื่อชีวิตของพวกท่านเอง รับปากว่าจะเมตตาจากกองทัพของเขา ถ้าหากเราล้วนละทิ้งกำแพงนี้ ตัวข้าเองจะแพ้พ่ายไปเช่นเดียวกัน บัดนี้ ตอนนี้ เพื่อบอกให้พวกท่านยืนหยัดต่อต้านมันอีกครั้ง เพื่อให้ทุกอย่างที่พวกท่านมีแม้แต่ชีวิตของท่าน เพียงเพื่อสิ่งนี้ ถ้าหากว่ามันสามารถยืนหยัดไปได้อีกชั่วโมง อีกสักวัน หรือแค่เพียงวินาทีเดียว นั่นคือสิ่งที่ข้าต้องการช่วงเวลาอย่างนั้นหรือ ข้าควรแล้วหรือที่จะร้องขอให้พวกท่านเสียสละครั้งสุดท้ายอีกนั่นเหรอ Sanguinius บินเข้าไปใกล้ในสนามรบ ปักดาบของตนเองเข้ากับหินศิลา มันกระทบอย่างรุนแรงและปักคาไว้อย่างนั้น ไม่มีผู้ใดกล้าที่จะหยิบดาบเล่มนั้นออกมาแน่ และมองดูก่อนจะเห็น Sanguinius บินขึ้นไปบนท้องนภาเผยให้เห็นมือของเขาที่ไร้ซึ่งอาวุธใดๆ ไม่ Sanguinius เอ่ย ปีกของเขาสะบัดอย่างรุนแรง เขามองไปยังฝูงชนเบื้องล่างพร้อมกับส่ายหน้า ไม่ ข้าจะไม่ขอเช่นนั้นกับพวกท่าน พวกท่านทุกตนล้วนตามมอบทุกอย่างให้หมดแล้ว พวกท่านล้วนทำทุกสิ่งที่ขอให้พวกท่านทำแล้ว ทำอีก ทำเล่ามาเป็นร้อยกว่าครั้ง พวกท่านล้วนต่างทนทุกข์ผ่านสงครามที่ดำมืดเกินกว่าที่ใครเล่าจักจินตนาการได้ เป็นสงครามเดียวที่ร้องขอตัวท่านมากกว่าทหารทุกนายในประวัติศาสตร์ของมวลมนุษย์ที่จักเคยร้องขอ ความจริงแล้วที่พวกท่านล้วนต่างยืนหยัดที่พวกท่านยังคงต่อสู้ ข้านั้นไม่อาจนึกฝันถึงพวกท่านที่มีความกล้าหาญและทรหดที่ทำให้พวกท่านล้วนต่างสู้รบและยังมองไปยังปืนไรเฟิลของพวกท่านได้ สิ่งที่ฮอรัสเสนอให้กับพวกท่านนั้นมันเป็นคำลวงหลอก ข้าจะเสนอความเป็นจริง ใครก็ตามที่จักอยากหนี ข้าอนุญาต ออกไปจากที่นี่เสีย มันไม่ใช่น่าอายเลยที่จะละเลยในหน้าที่ตรงนี้ ไม่น่าอายเลยที่จะยอมแพ้ต่อกองทัพผู้ทรยศ แต่ด้วยเกียรติไปพร้อมกับคำขอบคุณของข้า พวกท่านล้วนตามมอบทุกสิ่งที่เคยขอไปแล้ว ข้าเล่าจะมีสิทธิ์อื่นใดที่จะร้องขออีกอย่างนั้นหรือ จากพวกท่านผู้ที่ต้องทนทุกข์ทรมานเกินกว่าจะบรรยาย เกินกว่าจะอธิบายได้ ถ้าหากพวกท่านล้วนต้องการที่จะถอนไปที่แซงตัมอิมพีเรียลิสและใช้เวลาสุดท้ายของชีวิตกับบุตรธิดา ข้าอนุญาต และจงรู้ไว้ด้วยว่าข้าไม่ได้จับภาวนาให้พวกท่านเดินทางไปจนถึงบุตรของท่าน แต่ข้าก็อิจฉาพวกท่านเสียด้วยซ้ำ ถ้าหากพวกท่านหวังว่าจะลองเสี่ยงข้ามกำแพงไปยังพื้นที่รกร้างก่อนการต่อสู้จะเริ่มขึ้นละก็ เช่นนั้นในนามขององค์พระจักรพรรดิท่านมีสิทธิ์ที่จะจักลอง จงไปเสียและแบกรับความภาคภูมิใจที่ท่านได้ร่วมรบในฐานะวีรบุรุษที่สู้ในสงครามที่ไม่มีพวกเราต้องการแต่ถูกบังคับให้ต้องต่อสู้ ถ้าหากพวกท่านปรารถนาความจริง ข้าจักมอบให้ด้วยความเต็มใจ สำหรับสิ่งที่ท่านจักได้รับ มันน่าอายที่ข้าจะต้องพูด แต่ข้าเองก็อยากจะทิ้งกำแพงนี้ถ้าหากข้าทำได้ แต่ข้าคือไพรมาร์ค ในใจของข้าคือพลังที่เสมือนลูกครึ่งของเหล่าทวยเทพ ปรารถนาชีวิตด้วยความดุร้ายที่ข้านั้นรู้สึกละอายแก่ใจ ถ้าข้าทำตามสัญชาตญาณของข้า ข้าคงบินไปสู่ท้องนภาและไม่แม้นจักมองกลับมาเสียด้วยซ้ำแต่ข้าทำไม่ได้ ข้านั้นเป็นครึ่งมนุษย์ และความเป็นมนุษย์นั้นขอให้ข้าต้องอยู่ที่นี่ Sanguinius หันกลับมามองดูกำแพงอีกครั้ง มองดูเหล่าทหารที่กำลังมองเขา นี่คือเรื่องราวในตำนานที่เคยเล่าขานถึงตัวข้า ข้าได้ยินจากปากพวกท่านทุกวัน ว่าข้ารู้ดีว่าความตายจะมาหาข้าเมื่อไหร่ เรื่องราวนี้บอกว่านั่นทำให้ข้าหาญกล้า ว่าทำให้ข้าไม่หวาดกลัว เพราะว่าข้ารู้ว่าวันนี้ข้าจะยังอยู่ แต่ข้าจะบอกพวกท่านถึงความเป็นจริง คำทำนายถึงวันสุดท้ายของข้าเนี่ยมันใกล้เข้ามาถึงแล้ว ไม่วันนี้ คืนพรุ่งนี้ แต่ข้าก็ไม่รู้ว่าตอนไหนและเมื่อใด สิ่งเดียวที่ข้ารู้คือโชคชะตาของข้าอยู่ตรงหน้าแล้ว ข้าหาได้ยืนตรงนี้ด้วยความหาญกล้าของผู้ไร้วันตาย ข้ายืนอยู่ตรงนี้เพราะว่าหากข้าสิ้นลมตรงนี้ ข้าเลือกด้วยตัวข้าเอง ข้าเลือกที่จะสิ้นใจหลังชนประตูนั่น ข้าเลือกที่จะมอบชีวิตของตนเองเพื่อซื้อเวลาสักชั่วโมง หรือสักแค่นาทีเดียว หรือแค่เพียงวินาทีเดียว เพื่อชดเชยให้ผู้ที่จักไม่อาจร่วมรบข้างกายข้า ข้าเลือกที่จะสิ้นชีพที่นี่ เพราะข้าไม่อาจเชื่อว่าข้าได้มอบทุกสิ่งที่ข้าทำได้ไปแล้ว ใครสักคนจะต้องยืนหยัดและต้องต่อสู้ และถ้าข้ายังมีทางเลือกอื่น ข้าก็ขอตัดสินใจว่าข้าเพียงผู้เดียว ข้าจะยืนหยัด ข้าจะต่อสู้ ข้าจะปกป้องกำแพงนี้ เพราะข้ารู้ดีว่าลีเจียนที่สิบสามกำลังมาที่เทอร่าด้วยความเร็วที่สูงที่สุด และถ้าพวกเขาไม่อาจมาช่วยพวกเราได้ทัน พวกเขาจะนำพาการแก้แค้นให้กับพวกเรา แม้ว่าข้าจะต้องยืนอย่างโดดเดี่ยว หรือมีพวกท่านนับร้อยหมื่นที่อยู่เคียงข้าง แต่เมื่อฝูงทัพอันน่ารังเกียจของฮอรัสตรงเข้ามายังกำแพงนี้ พวกมันจะเห็นข้าถือดาบอยู่ในมือ ไม่ใช่เพราะว่าข้าสามารถเอาชนะได้ แต่เพราะว่ามันคือความถูกต้อง ข้าไม่วันรู้ว่าสิ่งใดครอบงำจิตใจของพวกนั้น คนที่เคยเป็นพี่น้องของเรา แต่ข้ารู้ว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่ต้องขัดขวางพวกเขา ความเงียบงันกลืนทุกคนในแนวรบ ในตอนนั้นที่ Sanguinius ขยับแขนของเขาไปที่กำแพง ถ้าพูดมาหมดแล้ว พวกท่านล้วนได้รับฟังทั้งความกลัวและคำสารภาพของข้าไปจนหมดสิ้น สิ่งเดียว สิ่งเดียวที่ข้าจะถามพวกท่าน พวกท่านจะไปหรือไม่ ในตอนแรกในใบหน้าของเจ้าเทวทูตอันแสนเมตตา มันไร้ซึ่งคำตอบใด สิบโทมัสลาเจียจากกองร้อยดรอปทูบที่ เก้าสิบเอ็ด ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดอะไรออกมาดี เหตุผลและหน้าที่ต่อสู้กันเองในตัวของเขา และรู้ดีว่าทหารใดที่เผชิญจะพบเจอกับสิ่งที่มืดมนที่สุด เขาสามารถมีชีวิตอยู่ต่อได้ เขาสามารถหนีและมีชีวิต กองพันของเขานั้นไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรบแบบนี้ พวกเขาคือกองกำลังต่อสู้แบบกองโจร ฝึกเพื่อเข้าไปยังแนวหลัง แต่เขากลับต้องอยู่พื้นที่ตรงแนวหน้าในสงครามบัดซบนี่ ไม่มีครั้งไหนที่ใช้การโจมตีจากฟากฟ้า ไม่มีครั้งใดที่เหมือนการฝึกการกระโดดจากชั้นบรรยากาศลงมาปะทะ แต่ในตอนนี้เขามีแค่เพียงปืนลัสกันและดาบปลายปืนเพียงเท่านั้น แต่เขารู้ดีว่าเขานั้นแค่กำลังหาข้ออ้าง หาความถูกต้อง และเขาก็รู้ดี การฝึกจนชำนาญมาทำให้เขานั้นสงสัยแต่อย่างไรก็ดี เขานั้นรู้ดีว่าไม่มีที่ให้หนีอีกต่อไป เอาตามตรงมันก็สมเหตุสมผลอยู่แล้วที่เขาจักอยู่ที่นี่ ถ้าเขาตายที่นี่ ดีที่สุดคือเขานั้นจะเสียสละตนเองในที่ที่สำคัญที่สุด ไม่ เขาตะโกนออกไป และแน่นอนเขาไม่ใช่คนแรกที่ตะโกน แต่เขาเป็นหนึ่งในนั้น เสียงของเขานั้นถูกกลบไปยังเสียงคลื่นของคำร้อง เขาจะไม่ทิ้งกำแพงแห่งนี้ พวกเขาทุกคนจะไม่หนี ไม่